อยากลบลายน้ำ ภาพคน ภาพสัตว์ ภาพสิ่งของออกจากภาพถ่ายของเรา มาดูวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปในแอป inshot หน้าตาแบบนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนยังไม่มีสามารถไปโหลดได้ใน Play Store จากนั้นแตะเข้าไปได้เลย จากนั้นให้แตะเข้าไปตรงคำว่ารูปภาพ และแตะเข้าไปตรงแถบสีเขียวตรงเครื่องหมายบวก และแตะเลือกรูปภาพที่เราอยากจะนำมาลบหรือว่าแก้ไขค่ะ ขอยกตัวอย่างเป็นภาพนี้แล้วกัน หลังจากที่เรานำรูปภาพเข้ามาได้แล้ว มองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง และให้เลื่อนหาคำว่า ลบค่ะ แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นใช้นิ้วของเราแตะลงไปตรงรูปภาพและขยายให้ใหญ่ขึ้น เพื่อที่เราจะเห็นรายละเอียดที่เราจะลบได้ชัดเจนค่ะ จากนั้นมองดูทางด้านล่างค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะใช้ยางลบในการลบ แตะเข้าไปตรงยางลบค่ะ อยากจะใช้แปรงในการลบ แตะเลือกแปรงค่ะ เลือกเสร็จแล้วมองดูเส้นสีขาวตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับขนาดแปรงหรือว่าขนาดยางลบได้ อยากให้เล็กให้ใหญ่เลือกปรับได้ตามความชอบค่ะ จากนั้นใช้นิ้วของเราค่ะ แตะลงไปตรงลายน้ำหรือว่าในส่วนที่เราอยากลบออกค่ะ แตะลงไปและวาดระบายหรือว่าวาดเป็นรูปวงกลมได้ค่ะ สังเกตจอทางด้านบนค่ะ เราจะเห็นรายละเอียดที่เราลบชัดเจน หลังจากที่ลบเสร็จแล้วยกมือของเราขึ้น หลังจากที่เราลบแล้วถ้าหากว่ายังมีลายน้ำเหลืออยู่ ให้เพื่อนๆแตะลบใหม่ได้เลย อยากลบตรงโลโก้เสื้อออกแตะลบได้เลย สังเกตทางด้านบนค่ะ จะมีจอเล็กๆให้เราดู ลบเสร็จแล้วยกนิ้วของเราขึ้นได้เลย และถ้าเพื่อนๆลบไปถูกจุดสำคัญ หรือว่าถูกรายละเอียดส่วนอื่นที่ไม่อยากจะลบ แตะลูกศรย้อนกลับตรงนี้ได้ค่ะ และลบใหม่อีกรอบนึง หลังจากที่ลบเสร็จแล้วให้ติ๊กถูก และติ๊กถูกอีกครั้ง จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าส่งออก และรับชมโฆษณาสักครู่ จากนั้นแตะปิดโฆษณาได้เลยค่ะ และให้กดลูกศรย้อนกลับ และกดลูกศรย้อนกลับอีกครั้ง จากนั้นถ้าเพื่อนๆไม่อยากเก็บฉบับร่างไว้ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าทิ้ง และติ๊กถูก จากนั้นถ้าอยากลบภาพเพิ่มเติมเลื่อนหารูปภาพที่เราอยากจะลบค่ะ จากนั้นแตะเลือกรูปภาพที่เราอยากจะลบได้ค่ะ เลือกรูปภาพเข้ามาได้แล้วมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง และให้เลื่อนหาคำว่า ลบค่ะ แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นใช้นิ้วของเราค่ะ ขยายรูปภาพให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อที่เราจะได้ลบได้ง่าย ๆ ค่ะ ขยายรูปภาพเสร็จแล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าขั้นพื้นฐาน และแตะเลือกได้เลย อยากได้ยางลบ แตะเลือกยางลบ อยากได้แปรง แตะเลือกแปรงค่ะ จากนั้นมองดูเส้นสีขาวตรงนี้ค่ะ ปรับขนาดแปรงขนาดยางลบได้ตามความชอบ ปรับเสร็จแล้วใช้นิ้วของเราค่ะ แตะลงไปในส่วนที่เราอยากจะลบออกค่ะ วาดระบายได้เลย ทางด้านบนค่ะจะมีจอเล็กๆแสดงให้เราเห็น เพื่อที่เราค่ะจะได้ลบรายละเอียดได้ชัดเจน หรือว่าง่ายต่อการลบของเรา หลังจากที่เราลบเสร็จแล้วค่ะ ยกนิ้วของเราขึ้นได้เลย และรอการประมวลผลสักครู่ ถ้าหากว่าในส่วนที่เราอยากจะลบถูกลบออกไม่หมดค่ะ เพื่อนๆแตะลบใหม่ได้เลย แตะลบออกจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจค่ะ อยากลบภาพไหนแตะลบได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถลบได้ทุกอย่างเลยค่ะ ในส่วนที่ไม่อยากเก็บไว้ในภาพของเรา หลังจากที่ลบเสร็จแล้วให้ติ๊กถูก และติ๊กถูกอีกครั้ง จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าส่งออก และรับชมโฆษณาสักครู่ รับชมโฆษณาเสร็จแล้วแตะเข้าไปตรงลูกศรตรงนี้ค่ะ จากนั้นแตะกากบาทออกไป และกดลูกศรย้อนกลับ และกดลูกศรย้อนกลับอีกครั้ง จากนั้นถ้าไม่อยากเก็บต้นฉบับไว้แตะทิ้งตรงนี้ได้เลย และติ๊กถูกค่ะ และกดออกจากแอปนี้ได้เลย
เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะลบลายน้ำ ลบภาพคน สัตว์ สิ่งของออกจากภาพถ่ายของเรา ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดู ได้ผลยังไง ติดขัดตรงไหน เม้นไว้ใต้คลิปนะคะ